กราบสวัสดี FC ทางช่อง YouTube วันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวยนะครับ นะครับอ่ะวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์อาจารย์เราแนวทางฮานอยมาแบ่งปันนะครับผม ฮานอยวันนี้เด่น8ฟัน8รูด8ครับฮานอยวันนี้เด่น8ฟัน8รูด8ครับ เม็ดเดียว8558นะครับ85 86 83 87 84 82ครับ85 86 83 87 84 82ครับ ทันไหม85 86 83 87 84แล้วก็82ครับ3ตัวมี856 853 857 856 853 857 56อย่าลืมตัด56 53 57เล่นด้วยเม็ดเดียว8558ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีห่างไกลจากโรคร้ายโควิด -19 ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดคลิปนะครับเดี๋ยวรัฐบาลไทย ไปหาซื้อ738ไว้ก่อนเลยนะครับลอตเตอรี่เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันอาจารย์จะสรุปให้วันนี้ก็โอ้วันที่12วันแม่แล้วขอให้แม่ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างไกลจากโรคร้ายโควิด -19 นะครับสวัสดีครับ